โอ้โหเขาบอกว่าแฟนคลับชุดไม่แต่แก่ๆนะครับ
ให้แก นั่งหน้าแหละ
เอาละ
เออ โอเคชัด
ไม่มีอะไรจะพูดครับวันนี้
จ้ากลับบ้าน
นะเพราะงั้นก็ ขอให้โชคดีครับ ขอบคุณที่มานะครับ พอแล้วจะพูดอะไรอีทุกปี
ร้องเพลง กันหนึ่งพอ กันเดียวพอ กันเดียวพอ
อะไรคือกันเลย
จะพูดอะไร โทษครับ
อยากรู้อะไรถามมาครับ
วิ่งสวนนู้นสวนนี้อ่ะ สงกรานต์หน้าจะไปสวนไหน
อยากรู้อะไรถามมาครับ ให้5ข้อ แล้วกลับ เพราะว่ามีอะไรจะพูดแล้ว
เพลงตกลงจะปล่อยเดือนไหน เพลงตกลงจะปล่อยเดือนไหนครับ
ไม่รู้ครับ
รู้มีคนฝากถามมาว่ายังอยู่วีอยู่ไหม
ฮะ
อยู่ สั้นไหม ผ่านไป2ข้อแล้วเย้แล้ว อีก3ข้อเอง ไปนะฮะ ทันปีนี้ไหม เออ ฉลาดมาก ไม่ได้ยินกลับบ้านเถอะไป ไม่มันวันนี้มันแบบมันไม่เหมาะกับการพูดอ่ะ
พูดอย่างนี้แหละ
นึกออกใช่ปะ พูดแล้วก็ไม่มันไม่ใช่มันแบบ เดี๋ยวชาวบ้านเขารู้หมดว่าเราเป็นคนปากไม่ดี
เขาไม่ได้ยินไม่ได้ใช้ไมค์เขาไม่ได้ยิน
เอาแต่ที่ถามว่าอะไรนะ เพลง
บอกไม่รู้
จริงๆมันก็ใกล้ตั้งนานแล้วแหละ มันจะเสร็จตั้งแต่ เมษาแล้ว แล้วก็ เสร็จไม่เสร็จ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  ไม่รู้ เอาเป็นว่าเพิ่งเปลี่ยน โปรดิวเซอร์ใหม่ ก็เลย ต้องเริ่มใหม่ แต่คิดว่าน่าจะ อาจจะทันในปีนี้ โอเค อยู่วีไหมอยู่เหมือนเดิมครับจบแล้วเย้1ข้อมาข้อ2
โปรดิวเซอร์ใครอ่ะข้อเดียวกัน
พี่เกครับ
ว่า
เดือนหน้าจะไปญี่ปุ่นจะไปเที่ยวที่ไหนกับใครยังไง
ไม่บอก
แล้วบอกให้ถาม
ก็ผมก็ตอบทุกข้อว่า
ตอบ
ได้ยินไหม
ระหว่างดีกับไม่ใช้เอาไหนดีกัน
ไม่ใช้ดีกว่า
แสดงว่า หูตึงทำไมไม่ค่อยได้ยิน
ได้ยินไหม
ได้ยินไหม
เข้ามาอีก
เข้ามาอีกสิครับ
เออ
เข้ามาเข้ามา
พอแล้ว ใกล้ไป โทษนะครับ ผมไม่ได้รังเกียจคนนะครับ
แต่ว่าเปลี่ยนมันแต่ว่า
แต่มันร้อนครับ
โอ้
ตายแล้ว
โอ้โหมีแรงโอ้โห
อย่าอยู่ข้างหลังผมครับแนะนำ
มีพัดให้
ไม่
คุณนาย
แนะนำว่าอย่าอยู่ข้างหลังเราดีกว่านะครับเป็นเพราะเราชอบ เป็นคนสะบัดเฉวียน
อ่ะ
ตรงนั้นเนี่ยนั่งตรงนั้นดีกว่านี่อย่างนี้ ดีกว่า
เจ็บอ่ะ
เดี๋ยวเกิดยุกปุ๊บฟาดอะไรอย่างงี้ กลับบ้านกันเถอะสวัสดีครับ ให้เราพูดจริงนะเนี่ยกลับบ้านจริงนะเนี่ย
ให้10 นาทีให้10
กลับเถอะ
นาที ให้10 นาที
50 นาที
อวยพรแฟนคลับใช่
อวยพรอะไรอ่ะ
ยังไม่ตอบเลยคำถามเราอะ
อวยพรอะไรอ่ะ ฮะ
ที่ไหนไปพัด
คืออายเขาไงนึกออกปะ
รุ่นเห็นพัดยัง
คนเขามองนึกว่าไอ้นี่มันเป็นอะไรวะ
พระราชา
มาแบบ ยืดเท้า รูปเท้าสิ ซกมกไงไม่รู้
รุดเห็นพัดตาลุกยังเนี่ย
ฮะ
พัดตาลุก
ฮะ
พัดตราลุกเนี่ย
เห็นแล้ว
เดี๋ยวเขานับเป็นคำถามที่สามใช่ไหม
หันมา
คำถามที่สองครับ เรื่องไปเที่ยวเนี่ยนะฮะ เป็นเรื่อง ส่วนตัวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอเคจบ
ไม่ถามดีกว่านะ
ไม่ตอบ
ไม่ว่ากัน
ถามไปแล้วไม่นับใช่ไหมไม่นับ
ถึงจะ คือบอกว่าไปผมสมมติผมสัมภาษณ์กับนักข่าวไปว่าไปตุลาไปพฤศจิกา แต่ไม่ต้องไปถามหรอกว่าผมไปวันไหนนะครับ
ไม่ถามไม่ได้อยากรู้เลยอยากรู้ว่าไปที่ไหน
เพราะ มันมีบางคนไปถาม หรือมีคนถามก็ตะกี้เธอก็ถาม นะฮะ คือมันไปเที่ยวอ่ะนะเพราะงั้น ทุกคนเวลาไปเที่ยวอย่างเนี้ยก็ไปเที่ยวนะบางทีแบบ เราก็ นึกออกปะ
ถือว่าไม่ได้ถาม
ก็ไม่ต้องรู้ก็ได้ไม่รู้นะเรารู้สึกว่าไม่ต้องรู้ก็ได้
โอเค
โอเค
ผ่าน
เดี๋ยวก็ เห็นรูปเราลงอินสตาแกรมเมื่อไหร่ก็รู้เองว่าเราไปนั่นเนี่ย
ตามไปเนาะ
แต่ถ้าไปเจอกันที่นู่น ขอบอกนะครับว่า
เราไม่รู้จักกัน
โกรธ
ไม่ต้องทักกันดีกว่า
เราไม่รู้จักกัน
ถ้าเจอสุวรรณภูมิไม่เป็นไรใช่ไหม เกิดเข้าไปประเทศอื่นไง
เวลามีงานอะไรอย่างเงี้ยเจองานดีกว่าเดี๋ยวไปเจอกันตามสนามบินเลยผม จะได้แบบเสร็จงานจะได้กลับไปนะครับ
โอเค
นะไม่อย่างหนึ่งคือทุกครั้งที่เวลาขึ้นเครื่องเนี่ยหรือลงเครื่องเนี่ย สภาพผมเคยพูดไปหลายรอบแล้วนี่จริงๆนะเรื่องนี้ใช่ไหมสภาพเราก็ไม่ได้เป็นคนสภาพดีมาก อยากจะเดินแก้ผ้าออกมาเอ้ยไม่ใช่อยากจะเดินแบบสภาพแย่ๆออกมาแบบที่ว่าไม่มีใครไม่ต้องมีใครรู้จัก แล้วก็กลับบ้านไปเลยอะไรเงี้ยนึกออกปะเพราะบางทีมันก็แบบผมนั่งเครื่องแล้วมันน่าเบื่อกันนะ
โอเค
ขอข้อต่อไปครับ
เมื่อไหร่จะมีลูก
พี่ครับ คำถามพี่มันเร็วไปนิดนึงพี่ต้องถามใหม่ว่าเมื่อไหร่จะมีเมีย เพราะว่าลูกมันต้องมีเมียก่อน เพราะผมจะไปเอากับไม้ไผ่ก็คงไม่ได้
ตายแล้วน่ากลัวจัง
อะไรนะฮะ อ๋อไม้ยังมีลูกเลย